นี่นะครับ
กลิ่นหอมขนาดละโอ้โห
เออหน้าจอของเรา
หลายชั้นครับหลายชั้นมาก
เราจะมาเล่น Free Fire หรือ
หอม
Roblox จะมาเล่น Roblox กันนะครับ
อุ้ยโอ้อาจารย์เออ อาจารย์อยู่ โอ้โห
เราจะเล่นแบบ
หอมขนาดนี้
เราจะเล่นแบบอะไร
มีได้มีอีกชั้นนะ
ฮะอาจารย์อยู่กัน
ได้มีอีกชั้นหนึ่ง
เราจะเล่นแบบ
เนี่ยนะ
ไปเรื่องนี้
ก็ล่าไก่ตุนเยสบอล
ลองเขียนดูว่าความนุ่ม
เออเอานี่นะ
พอดูมากี่คลิปแล้วเนี่ย เป็นร้อยแล้วยัง
อีกชั้นไม่รู้ครับ
เราจะเล่น
อาจารย์อยู่ปะ
โอ้อีกชั้นหนึ่ง
นี่อาจารย์นี่ โอ้โห
อะไรเรื่อง
คิดให้น่ะ
โอ้ย
ปึ๊บ
นี่
นี่
โอ้โหเอาละสุดดีขนาดนั้น
ก็มาตายแล้วมันละ
อย่างนะ
มาหนังนี่แหละ
โอ้โห
โอ้โหสุดดีขนาดนั้นสุด
แล้ว
มันน่ากินนะ
ยอดนี่มาเรียกเสียงร้องนั่งข้าง
นี่บอกฟุตเถื่อน
ปล่อยเอา ข้าว ข้าว
ไอ้แม่เนี่ยตัดคลิป
<sighs>
คิดยากอ่ะเนี่ยคิด
สุกเลย
ครับตัดต่อคลิปแล้วนะเนี่ยนะ
โอ้สุกดีมากครับ
ได้
อันนี้นี่ตัดได้อ่ะ
ครับก่อนที่จะกินข้าวก็เหมือนเดิม
มันต้องโหลดแอป
นี่นะครับ
ครับผมเอาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับชิม
มีกันอยู่ 100
โอ้โหดีนะครับเป็น ขอ
แล้ว
คำแรกครับคำแรกรสชาติจะเป็นยังไง ผมรู้เลยว่ามันต้องหอมแน่
ไอ้เขา
มีกลิ่นที่หมักครับ
ฉลาม
น้ำลาย นี่ครับ
ตีกันพวกขนาด ตีกันตีกันพวกขนาด หน้าโอ้โหสุดยอดเลยละ โอ้ยหมดเลยนะ
เขาเหมือนเนื้อจอกไหม
เหมือนจอกแต่ว่ามันเดี๋ยวแอบเนี่ยมันมีกลิ่นตองอะความขนาดละ
อ๋อกลิ่นแอป
หอมเหมือนจอกก่อนเดี๋ยวแอบเนี่ยมันกลิ่นดอกเท่านั้นละ
ไอ้นี่มันอยู่รัฐฉานอยู่พม่า
ใช่เหมือนนะพวกไอ้ตองมันไหม้เข้าไปลึกๆมันจะหอม
กูนี่นะ
เออ
แต่ทั้งหมด
อันนี้หอมเลย
แล้วมันก็เลือกอยู่เมืองไทย
นี่ครับผม
พ่อมันเป็นคนพม่าใช่ไหม
โอ้โหนี่หมอหอมนะ โอ้
เอ๊ะแต่ตั้งบ้านตังใดล่ะ
สีสันนะครับผมมาสวยงามนะครับ
โอ้ยังย้องยังหยัง
สุดยอดเลย
แต่
พอฟังเสียงมันจะ
ทางเมืองฝางนะ
นกอะไรนะ
ก็ถูกว่าฝาก
นกอุรุรุ
อ๋อมีชื่อมันเลยครับ
อ๋อเพื่อนนะโต๊ะนะ
รู้
เจ็ด
แม่ว่าเอาไปใกล้ๆนะกินมาทั้งหมด
เรียกตามเสียงเลย
กินกันทั้งหมดก็หลุดไปเล่นไป
รู้
ไปวางกินทั้งหมด
โอ้สุดยอดละ โอ้มันหอม เปรี้ยวนิดหน่อย
แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นพังผืดมันจะกรึบๆเนาะ
มันก็เกลือพริกอันนี้ต้องเกลือขาวๆนะ
มาไปด้วยนะเอาไว้นะ
โอ้โหมาแล้ว
มา
เรามาอัดคลิปไว้อย่างนั้นเนี่ย
อันนี้หอมมาก
แล้วเมมกันเต็มมานะ
ว่าเราขึ้น5 วันอ่ะ เราไม่รู้
ครับ
เปล่า
เราจะมาฝึกฝนกันอีกรอบ
หมอมได้ปะ
มันมีความหอมของเนื้อด้วยนะ
ออกเกมดีกว่า
เนี่ยนะ
กลิ่นหมักใช่แล้วก็มีกลิ่นที่เรา
สด
เกมผลได้ดีกว่า
แอปเนี่ย
ออกเกมดีกว่า
มันหอมนะไม่ถึงกับว่าเปรี้ยวมากนะมันหอม
นี่มันปลา
มันเปรี้ยวนิดหน่อย
เป็นปลาเนี่ย
เราควรเล่น
มันเปรี้ยวนิดหน่อยหน่อย
นี่ก็เป็นปลาภาคเหนือเนี่ย
เบสบอลเบสบอล
อืม
ใช่ฟังแม่
เบสบอล
กระเทียมก็หอม
แม่ห้องสอนนี่
ข้าวตอน
อืม
สอนด้วย
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเหรอครับ
เนี่ยจริงๆถ้าเขาไว้แต่มาสองสามขึ้นก็มีแล้วไหม
แม่ว่าแม่ห้องสอน พระราชฐานนี่นะ
นี่นะครับ
อืม
คิดได้วิ่งกับลูกพวก
ได้วิ่งครับ
มันเสียไปแล้วอ่ะ
แต่มันยังไม่เปรี้ยวมากเลย
ได้วิ่งไง
อืม
ค่ะ
ใครอยากเห็นวิธีทำนะครับย้อนไปดูคลิปเก่า
เอามันกับมันได้วิ่ง กันก็ว่ากันมันได้วิ่ง
โอ้เรามาทำชิ้นใหญ่เลย
วันที่ 31 เราจะได้
2-3 กิโลอ่ะ
เอา
อืม
skill หาย
ถามดู
เอ้ยอันนี้ skill อะไร
มีน้ำข้างล่างแล้ว
คืออะไร
อืมน้ำ
มันคืออะไร
อืม
ผมความ
เอา
อืม
สงสัย
อืมเนื้อ
เข้าจะหมดแล้วบุนี่
มาก
น้ำเข้มข้นนิดหน่อย
กี่เต็มหม้อ
กูนี่คือข้าวล้าม
เออ
อืมอืมอืม
ข้าวกำไยเหรอ
โอ้มา
เข้าหน่อย
อืมคนข้าวอ่ะ
ไป
หนึ่ง แกม
ไปงนเหรอส่งอ่ะ
ต้องเพิ่มข้าวเหมือนกัน ไปละ นิดหน่อยพอละครับ
ตอนนี้กี่ข้าวหุงอ่ะ
อืมเราเติมเข้าเติมเข้า
ห้า
ผมบอกแล้วอย่างเงี้ยอาหารอย่างเงี้ย
ไม่อย่าง
ไหนมึงนี่มันกี่ข้าวนึ่งเนาะ
มันเปลืองข้าวมันต้องกินกับข้าว
เออ
ไม่มีตังค์ เฮ้ยต้องการอยู่
เมื่อคืนนี้น้ำอะไรวะน้ำเหมยหรือน้ำฝน
ผมตรงว่าเนาะ
อ๋อ
ทำจังงูเนี่ย
ก็จะเอาแบบ
เนี่ย คือ
เรื่อง
น้ำ
แบบอะไร
กินนะ
อืม ที่ไม่ใช่ที่ เลี้ยงอ่ะบอกเลย
นี่บุกหนา
อืม
ร้อยเหรียญคิดมันหน่อย
เดี๋ยวได้พูดนะนี่
ดีน้องวะนะ
เนี่ย ดีอ่ะน้อง
ก็มีมันมีเอ็นมี
น้องไปไหน
อืม
อะไรเนาะ
น้องหน่อยอยู่
ให้เยอะกว่า
แล้วก็กินหนักเข้ามาได้
แซ่
โอ้ตาย
เปี้ยแซ่บว่ะเปี้ยเนี่ย
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราไอ้เนี่ย
เนี่ย
สามชั้นครับเป็นเนื้ออย่างดีเลยต้นทุนสูง
ออก
จะได้ความอร่อยแล้วนี่ของสดนะ
เข้าเกมใหม่
นี่เราจะได้ 120
สามชั้นนี่ก็แบบสดๆแล้วเนาะ
อืม
สามชั้นแบบแช่แข็งหรือว่าเป็นกล่องนะมันไม่ใช้ของสด
เล่นจำบอทดีกว่า
อืม
กลมกล่อม
เอา
130
ติดอย่างไรมือน่ะติดตามมันรวดอ่ะ
เดี๋ยวนี้เองก็
ใช่
อืม
เอาขาวมาเหลือแล้วเนี่ย
เต็มที่
เราไปทำอ่ะเนาะ
ถ้าเก่าเก่าก้นละก้นไปเลย
ไปทำมันก็น้อยหน่อยอ่ะ
ทุกคนมาช่วยกันตามจับคนร้ายฉี่ใส่ที่นอน
ข้างในก็ออกชมพูหน่อยนะเนาะ
อืมครับหน่อย
กันค่ะเตียงสองเตียงนี้ไม่รู้แมวตัวไหนชอบมาฉี่
แม่เก่าหน่อย
อืม
บนเตียงและ
สุดยอด
ไม่รู้หน้าตาเป็นไงนะตอนนี้ยังไม่สุกอ่ะไม่แก่เลย
คนไทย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 
อืม
ตอนนี้มี FC ขอเข้ามาเยอะครับใครขอเข้า
บนเตียงแล้วก็ฉี่ใส่โซฟา
คนไทย
มาแสดงตัวหน่อย
ด้วยจนเรา
คนไทย
ที่แบบว่าเนี่ยที่ทำอ่ะไม่ต้องเอาไปแจกแล้ว
ทนไม่ไหวก็ไปถอยห้องโซฟามาใหม่ค่ะน้องจะชอบฉี่ตรงเตียงตรงนี้ใช่ไหมคะเราวางกล้องไว้ฝั่งตรงข้ามเตียงเลยรอบนี้จับคนร้ายได้แน่นอนผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งหนีไม่พ้นเจ้าแม็กกี้เพราะช่วงนี้กี้กำลังฮีทอยู่ค่ะแถมตอนอยู่บ้านเก่านางก็ชอบฉี่ใส่เตียงเราก็เลยห้ามนางขึ้นเตียงเด็ดขาดแต่ก็ยังมีคนมาแอบฉี่อยู่ดีไม่รู้ว่าใครก่อนจะไปเปิดกล้องจับคนร้ายเราจะขอเพิ่มกระบะทรายไว้ใกล้ๆเตียงก่อนค่ะเพราะว่ามีเด็กบางตัวอาจจะขี้
ไม่ต้องแจกไม่ต้องทำอะไร เอาไปหมกไฟเลย วันนี้จัดให้ครับ หมกไฟเลยเนี่ย ทั้งแอปทั้งหมกทั้งย่างเลย เทพยาเทพยาหมดเลยนะหนุ่มขนาดนี้ หามาใหม่ๆสดๆ
แล้วป่าอีกไม่ป่า
เกียจเดินไปเข้ากระบะทรายห้องตัวเองเลยมีเอา
ดีนะครับ
นี่
ไว้ในห้องนี้ด้วยดีกว่าจะได้อุ่น ทุกคนมาช่วยกัน
มีชื่อบ้านใช่ไหม
รหัสหลักมี
ไม่วงเดียวหรอ
skill นี้แล้วและมีดาบนะ นั่นคือดาบใหม่ หรอ ไม่รู้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ นี่ครับแต่งตัวแบบนี้ครับผมเราจะไปเอาชีวิตรอดในป่านั่นเองนะครับ
ชนะวัวฮ่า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  วัวฮ่าฮ่าฮ่า
นัดพ่อไว้แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าพ่อเตรียมตัวเตรียมของเสร็จหรือยังนะครับมีวันนี้มีหมวกมาให้พ่อด้วยหมวกเดินป่าของผมเป็นสีแบบสีเขียวสีทหารหน่อยนะพ่อเอาสีแบบสดใสให้หน่อย <laughs> พอดีสีเหมือนกันไม่มีนะครับก็เลยจัดตัวนี้มาให้นะที่ขาดไม่ได้ครับมีดของเราครับผมเดินป่าต้องมีมีดนะครับผมแล้วเราจะไปเอาชีวิตรอดแบบไหนจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันก่อน
เฮ้ย
พ่อ พ่อ พร้อมยัง เตรียมตัวเตรียมของแล้วเหรอ แล้วทำอะไรอ่ะ แล้วมีด
เราจะใช้ skill นี้
โอ้ยไม่เลยไหน
เราจะฆ่ามันให้ได้
มีสีนี่ สีออกดำๆหน่อย
นี่สามรอบครบแล
มันไม่มีเหมือนกันจริงๆผมว่าจะเอาสีนี้เหมือนกัน
้ว
สีสดใส
ออก
จะได้มองเห็นเนี่ย น้ำตาลน้ำตาล